สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของ Healthy Friday ครับ วันศุกร์สุขภาพดีมาดูแลสุขภาพด้วยอาหารและการออกกำลังกายโดยอาจารย์ซ่าครับ
ค่ะ
อาจารย์ดรอลิสานานา นักกำหนดอาหาร และอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา มหาวิทยาลัยมหิดล มาแนะนำเช่นเคยนะครับ
ค่ะ แน่นอน
วันนี้จะพูดถึงอาการที่คนหนุ่มๆสาวๆก็เป็นกันเยอะ
อืม
คนทำงานออฟฟิศนี่แหละ
อืม ใช่แล้ว
อาเอ๊ะ
พบ่กันบ่อยมากเลยทีเดียว
ใช่ออฟฟิศซินโดรมไหมมันจะปวดเมื่อยแถวไหล่แถวมืออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมาพร้อมๆกันแต่คนละโรคค่ะ
เหรออันนี้คนละอย่างนะครับ นั่นก็คืออะไรครับอาจารย์ซ่า
ค่ะ โรคกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
เคยเป็นไหมพี่
ยังไม่เคยย้อนนะ
<laughs> อาจจะเกือบๆค่ะ
<laughs> เพราะว่าเขาบอกคือคือมีมีมีเพื่อนเคยเป็นเขาบอกมันจะปวดแสบปวดร้อน มันจะแบบแสบเนี่ยเจ็บหน้าอกแสบร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเฮ้ย
อืม ใช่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 หรือเริ่มที่เริ่มมาแล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ย
เออ แล้วบางคนบอกนอนไม่ได้เลยนะอาจารย์ซ่านอนแล้วมันแบบทรมานอ่ะ
ถูก ใช่ค่ะ
อืมอย่างนั้นไหมฮะเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ประมาณนั้น ส่วนลักษณะของโรคหรือรายละเอียดนะคะ เราไปฟังอาจารย์หมอกันดีไหมคะ
ครับ
จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
จริงๆโรคกรดไหลย้อนนี่เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นโรคกรดไหลย้อนก็ต่อเมื่อมีปัญหาเรื่องของ อาหารหรือน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารเนี่ยท้นขึ้นมาท้นผ่านหูรูดของหลอดอาหารไปทำลายผนังของหลอดอาหารทำให้คนไข้มีอาการหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนถ้าอาการของกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะคนไข้ส่วนใหญ่เรามักจะแยกว่าคนไข้มาหาเราด้วยอาการแบบไหนแยกเป็นสองแบบอันแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคลาสสิกกรดไหลย้อนก็คือเป็นอาการจำเพาะของกรดไหลย้อนที่แสดงออกทางหลอดอาหารคนไข้กลุ่มนี้จะเดินมาหาเราด้วยเรื่องแสบร้อนหลังยอดอกก็คือในตำแหน่งของหลอดอาหารหรือว่าเรอเปรี้ยวนะคะอันนี้คือกลุ่มซึ่งถือว่าคลาสสิกอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเดินมาหาเราได้คืออาการนอกหลอดอาหารนะคะกลุ่มคนพวกนี้จะเกิดปัญหาเพราะว่าอาหารหรือน้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยมันเลยหลอดอาหารขึ้นมาทำให้เกิดปัญหากับกล่องเสียงคนไข้บางคนจะมาด้วยเรื่องเสียงแหบหรือไอเรื้อรังบางคนฟันผุ มีกลิ่นปาก กินแล้วรู้สึกติดติดอยู่ตรงเนี้ยกลืนไม่ลงนะคะ หรือมีไซนัสอักเสบ หรือว่าเป็นเยื่อหูชั้นในที่มีการอักเสบ เราก็พบได้บ้างค่ะ เราจะมาพบคุณหมอก็ต่อเมื่ออันที่หนึ่งเรามีสัญญาณอันตราย หมายถึงเรามีปัญหาเรื่องของการกลืนลำบากร่วมด้วยนะคะ มีเหมือนกรดไหลย้อนเป๊ะเลย แต่ว่าน้ำหนักทำไมลดลงเรื่อยๆ หรือมีอาการอาเจียน อาเจียนอย่างไม่หยุด คนไข้กรดไหลย้อนเนี่ยอาเจียนได้ แต่ต้องไม่อาเจียนเด่นนะคะ หรืออาเจียนเป็นเลือด หรือถ่ายเป็นเลือดร่วมด้วย หรืออีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้องมาหาหมอเนี่ยก็คือกลุ่มคนซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน หาซื้อยาตามร้านขายยา กินยาแล้วไม่ตอบสนอง กลุ่มนี้ก็จำเป็นจะต้องมาตรวจเพื่อหาสาเหตุหรือว่า คิดว่าเป็นโรคอื่นได้หรือเปล่า กลุ่มที่เสี่ยงต่อการเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ กลุ่มแรกเลยคือคนที่น้ำหนักเยอะ เหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราน้ำหนักเยอะเนี่ยนะคะ ความดันในช่องท้องเราจะเยอะ มันจะเบียดทำให้กระเพาะอาหารเราเหมือนกับเล็กลง อาหารมีโอกาสท้นขึ้นไปได้นะคะ อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มซึ่งชอบรับประทานอาหารมื้อใหญ่ๆ มื้อหนักๆ กินเยอะก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสที่มันจะท้นขึ้นมาเยอะนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราพบก็คือกลุ่มคนซึ่งกินแล้วลงไปนอนทันที กินเสร็จรู้สึกโอ้สบายใจลงไปนอนอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน โดยปกติเอ่อเรารักษากรดไหลย้อนขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่คนไข้เป็นนะคะ ถ้าอาการเป็นไม่มาก เป็นแล้วทุกครั้งเรารู้เลยว่าถ้าเราไปกินอันนี้แล้วเป็น หรือทุกครั้งที่เพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วเป็น หรือเรากินเสร็จแล้วลงไปนอนทันทีแล้วเป็น พวกนี้เราแค่อาศัยการปรับพฤติกรรมอย่างเดียวเนี่ยอาการก็หายแล้ว เช่นไม่กินแล้วลงไปนอนทันที ไม่กินทีนึงเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอาการมันเป็นบ่อยครั้งขึ้น หรือแต่ละครั้งที่เป็นเนี่ยอาการมันรุนแรงรบกวนชีวิตประจำวันมาก หรืออาการทั้งหมดทั้งปวงมันมีมากจนเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นมีหลอดอาหารอักเสบ หลอดอาหารตีบ หรือเริ่มมีเซลล์ของปลายหลอดอาหารเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาในการรักษานะคะ ในแง่ของชนิดอาหารเนี่ย ตามคำแนะนำโดยทั่วๆไปเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าต้องงดอะไรเป็นพิเศษ สิ่งที่แนะนำโดยทั่วไปคือควรจะเป็นว่ากินอะไรแล้วมีอาการ หรือทำให้อาการหนักขึ้น ค่อยหลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นๆไป คนไข้ก็จะอยู่กับโรคกรดไหลย้อนได้สบายขึ้น เพราะเขาไม่ต้องมามัวมองซ้ายมองขวาว่าตกลงจะกินอะไรได้บ้างหรือไม่ได้บ้าง จริงๆเนี่ยในแง่ของการรับประทานอาหารของกรดไหลย้อนเนี่ยเราไม่ได้มีอาหารชนิดไหนที่แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเป็นพิเศษ แต่มันจะมีอาหารกลุ่มที่เขาพูดกันบ่อยๆว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการกระตุ้นทำให้เกิดกรดไหลย้อน อาหารพวกนี้ก็คืออาหารประเภทที่รสจัด ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัดหรือว่าเปรี้ยวจัดนะคะอาหารประเภทซึ่งมัน เพราะว่าอาหารมันเนี่ยนะคะจะทำให้หูรูดเราค่อนข้างเปิดทิ้งค้างไว้ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคืออาหารมันเนี่ยโมเลกุลมันค่อนข้างใหญ่ การเคลื่อนตัวมันจะช้า พอการเคลื่อนตัวช้ามันก็ค้างอยู่ในกระเพาะเยอะ โอกาสที่มันจะท้นขึ้นไปมันก็จะง่ายกว่าอาหารกลุ่มซึ่งไม่ใช่อาหารมัน เช่นเดียวกับอาหารประเภทผักซึ่งมีไฟเบอร์เยอะๆ พวกนี้โมเลกุลก็จะใหญ่เช่นเดียวกัน การเคลื่อนตัวก็จะช้า บางครั้งทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้มาก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้หมอแนะนำ คือไม่ได้บอกว่าต้องหลีกเลี่ยงทุกอย่างในทั้งหมดนี้นะคะ แต่อาหารที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์หมอมากๆนะครับทำให้เรารู้จักกรดไหลย้อนมากขึ้นเดี๋ยวจะไปบอกเพื่อนแล้วมันไม่ใช่แค่
อืม ค่ะ
มาแสบร้อนหรือว่าคอรู้สึกว่ามันมีอะไรร้อนๆมาที่คอเท่านั้นนะเสียงแหบก็อาจจะเป็นอาการกรดไหลย้อนได้ด้วย
อืม ใช่ใช่เป็นหนึ่งในอาการที่เจอบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ใครเสียงแหบอย่าคิดว่าตัวเองแค่เจ็บคอไอนะ <laughs> ถ้าเสียงแหบแล้วมีแสบร้อนอะไรด้วยนี่ไม่แน่นะอย่าวางใจ
ใช่ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
อาหารวันนี้จะทำให้แสบร้อนไหม
วันนี้เราอาจจะช่วยบรรเทาหรือลดอาการได้คนที่เป็นโรคอยู่แล้ว
ครับ นั่นก็คืออะไรครับอาหารของเรา
ปลาม้วนขิงน้ำแดงค่ะ
โอ้โหดูฟังดูไฮโซนะ
เนาะ
ปลาม้วนขิง
ขิง น้ำแดง
น้ำแดงด้วยโอ้โหเหมือนอาหารเหลาเลยขึ้นโต๊ะอะไรงั้นเลย
ค่ะ ฟังดูดีเหมือนกันเนาะเพราะมีคำว่าน้ำแดง
เออทำไม <laughs> ใช่เลือกปลามานะครับทำไมต้องเป็นปลาอาจารย์ซานี่ปลาอะไรฮะ
ค่ะ อันนี้เราเลือกเป็นปลากระพงขาวธรรมดา
ปลากระพงขาว
ค่ะเราเลือกปลาเพราะว่าเขาย่อยง่ายใช่ไหมคะโรคกรดไหลย้อนเนี่ยถ้าทานอาหารที่มันย่อยค่อนข้างยากเนี่ยก็จะมีปัญหาก็คือเราเรอกลับขึ้นมาปลาเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหารที่ย่อยค่อนข้างง่ายแล้วเราก็เลือกวิธีการทำที่ย่อยง่ายด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ อื ม ครับ นั่นก็คือเอามาม้วน
เอามาม้วนแล้วไปนึ่งนี
<laughs> อ๋อไป่นึ่งไปนึ่ง
<laughs> คือเราเอาปลาสดมาเนี่ยเราก็แล่บางๆนะคะไม่เอาหนังนะเอาแต่เนื้อเป็นบางๆ
ครับ อ่าเป็นแผ่นอย่างนี้นะ แค่นี้แค่นี้เลยบางๆเลยอ่า
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมักด้วยเกลือพริกไทยโรยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ ครับจากนั้นก็มาม้วนนะเพราะว่าเราเป็นปลาม้วน
ใช่ใช่ ม้วนพระเอกของเราคือขิงอ่อนอันนี้ค่ะข้างหน้านี่ก็คือขิงอ่อนใช่ไหมคะ
ครับ ขิงอ่อน ครับ
ขิงเขาก็มีสรรพคุณที่เราเคยได้ยินก็คือแก้ลมให้เรอใช่ไหมคะระบายบางทีบอกว่าอยากอาหารแก้วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ครับ ระหว่างนี้ผมก็ม้วนม้วนปลาไป
ม้วนไปใช่ค่ะขิงเราก็นำมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็หั่นแล่บางๆอาจจะใช้
ฮะ
peeler หรือตัวที่กรีดบางๆก็ได้นะคะ
จากแบบนี้นะครับ
แล้วเอาแต่ส่วนสีขาวนะคะ
เราแค่นี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แล่บางๆได้ออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วก็สไลด์แล่บางๆใช่
เราไปทำอะไรต่อฮะ
เสร็จแล้วเราจะม้วนม้วนแน่นๆนะคะเป็นลักษณะเป็นท่อนๆเล็กๆเสร็จแล้วเราก็เอาขิงมาม้วนทับอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อม้วนอีกทีไม่ไม่ม้วนไปด้วยกับปลาใช่ไหมเอามาม้วนทับอีกทีนะฮะ
อันนี้ ทับทับดีกว่า
ม้วนทับเมื่อม้วนปลาเสร็จแล้ว
ให้อยู่ด้านนอกนะคะอันนี้ก็ต้องแน่นๆเหมือนกันเสร็จแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะกลับคือให้ติดกันไม่หลุดแค่นั้นเองใช่ค่ะ
อ๋อ ฮะ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ แต่พอเป็น
จริงมันเหมือนไส้กรอกพันอะไรสักอย่าง
ใช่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 เบคอน
<laughs> ประมาณนั้น อันนี้เราก็ทำเหมือนของเราไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ พันไปพันมาพันไปพันมาแล้วก็กลับ
อืม ฮะ อ่ะระหว่างที่อาจารย์ซ่าแนะนำผมก็จะพันไปเรื่อยนะฮะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวซ่าก็จะจุดไฟรอเลย
พอพันแล้วทำอะไรต่ออาจารย์ซ่า
นึ่ง
อ๋อเอาไปนึ่ง
จบเลย
ฮะ แล้วมีอย่างอื่นอีกเนี่ยมีน้ำมีซอสปรุงรสอะไรอีกเยอะเลย
อันนี้เดี๋ยวซอสปรุงรสกับน้ำสต๊อกไก่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำแดงที่ไว้ทานคู่กันกับปลา
ครับ ฮะ
นะคะ
อาจารย์ซ่าโชว์ฝีมือการพันไหมฮะ
มาช่วยกัน ได้ค่ะ อาจจะเป็นแนว แอบสแตรก นิดนึงนะคะ
เชิญเลยฮะอาจารย์ซ่าครับเราเคยได้ยินมาว่ากรดไหลย้อนเนี่ยสาเหตุมาจากการที่เราไปกินอาหารอะไรที่มันรสจัดมากๆเผ็ดๆร้อนๆแล้วมันก็เลยตีขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจริงไหมฮะ
ปิดไปก่อน อาหารที่รสจัดมากๆหรือเผ็ดเนี่ยค่ะ
ครับอื
บางทีเรอออกมาคือพริกเนี่ยก็เผ็ดอยู่แล้วเรอออกมาเนี่ยมันถึงแสบยิ่งแสบขึ้นมาบวกกับกรดที่เราเรอขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในวิธีการที่จะลดอาการกรดไหลย้อนก็คือทานอาหารที่รสไม่จัดมาก
ม อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ ทำไงฮะ โอ้ยอย่างนี้ส้มตำก็อดเลยสิ
ทานได้แต่ว่าถ้าคนที่เป็นอาจจะมีบางช่วงที่ต้องลดความเผ็ดร้อนเท่านั้นเอง
ระมัดระวังอย่าบ่อยอย่าบ่อย
ระมัดระวัง ใช่ประมาณนั้นมันมีหลายวิธีค่ะนอกจากนั้นก็จะบอกว่าทานอาหารอย่าใกล้เวลานอนเกินไป
ฮะ โอ้โห
อย่าลืมว่าคนสมัยนี้เลิกงานดึกใช่ไหมคะพอเลิกงานดึกเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ หิวสิ
หิวแล้วก็ไม่มีเวลาทำกับข้าวเขาก็จะซื้อกับข้าว
อืม ฮะ
แล้วซื้อตอนเย็นเนี่ยก็ไม่อยากคิดมากอะซื้ออะไรก็ได้
อ่าอะไรก็ได้ที่มีแถวนั้น
บางทีก็จะเป็นอาหารทอดๆอาหารมันๆซึ่งหนึ่งในปัจจัยนั้นก็ทำให้ย่อยยากอีก
ครับ อ๋อเหรอ
เสร็จแล้วกินอาหารปุ๊บอ้าวสี่ทุ่มแล้วได้เวลานอนแล้วนอนเลย
ก็นอน
นอกจากนั้นก็จะมีแน่นอนเลิกสูบบุหรี่
โอ้เกี่ยวเกี่ยวด้วยเหรอครับ
นะคะบาง เกี่ยวค่ะมันเปลี่ยนความดันในช่องท้องประมาณนั้นนะคะเช่นเดียวกับการบางทีคาเฟอีนกินกาแฟเยอะมากๆนะคะแล้วคนอ้วนที่มีหน้าท้องเยอะ
อ๋อ ฮะ อืม ครับเป็นไงฮะ
มีมวลไขมันเยอะตรงหน้าท้องเหมือนกันคือก็ไปเปลี่ยนแปลงความดันในช่องท้อง
อ๋อเหรอ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ลักษณะนี้ถึงแนะนำว่าให้ลดน้ำหนัก
อ๋อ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 
คนส่วนมากที่เป็นกรดไหลย้อนเยอะๆหนักๆเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ
ครับ
ฉะนั้นหนึ่งในคำแนะนำคือต้องลดน้ำหนักเลิกบุหรี่เลิกทานแอลกอฮอล์บางทีกาแฟหรือคาเฟอีนมากๆก็เป็นผลหมด
อืม ฮะ อ๋อฮะ
นะคะ
งั้นใครที่เป็นอยู่เนี่ยควรต้องดูแลตัวเองตามนี้ที่อาจารย์ซ่าแนะนำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฮะเอาละเราก็เสร็จแล้ว
ใกล้เป็นความจริงแล้ว
เราได้หลายม้วนเลยนะ
เยอะอยู่
ฮะห่อเรียบร้อยครับแต่ว่าก่อนจะเอาไปนึ่งเนี่ยเราควรจะทาน้ำมันก่อนนิดนึง
ใช่ค่ะให้โดนน้ำมันเล็กน้อย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะติดกับภาชนะของเราจากนั้นนึ่ง
รอค่ะนึ่งประมาณสิบนาทีอย่าลืมนะคะเนื้อปลาเขาแป๊บเดียวแล้วเราแล่บางๆเนี่ยสิบนาทีน่าจะสุกละ
ระหว่างรอทำอะไรดีฮะ
เราทำน้ำแดงของเรานั่นเอง
อ๋อ
นะคะซึ่งวิธีทำจริงๆง่ายมาก
ครับ
เรานำซอสปรุงรสมารวมกันก่อนเราตั้งไฟอ่อนๆค่ะ
อืม ฮะ ซอสนี่มีอะไรบ้างครับอาจารย์ซ่า
อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
เป็นน้ำมันหอยค่ะสุดท้ายเป็นน้ำมันงาค่ะ
สุดท้ายครับ โอ้หอมมากน้ำมันงา
อืม แล้วก็น้ำตาล จากนั้นเราใส่สต๊อกไก่นะคะ คือน้ำซุปไก่ธรรมดาครึ่งหนึ่งก่อน
ครับ ครึ่งเดียวเหรอฮะทำไมครึ่งเดียวล่ะครับ
ครึ่งหนึ่งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บอีกครึ่งหนึ่งไปละลายกับแป้งข้าวโพด
อ๋อ
จากนั้นเรานำแป้งข้าวโพดอะค่ะมาละลายกับน้ำสต๊อกซุปได้เลย
อันนี้คือจะทำให้น้ำแดงข้นละ
ใช่ค่ะ
คนให้ละลายนะครับ
พอละลายเสร็จแล้วเราต้องรีบใส่แล้วรีบคน
เจนซ่าพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ หนูคนรอเลยค่ะ
คนรอนะฮะ
<laughs> พร้อมเลยค่ะ
เทเลยนะฮะ
เทเลยค่ะ
ระหว่างเทของคนไปนะฮะ
ต้องคนค่ะ เพราะว่าเมื่อแป้งโดนความร้อนปุ๊บเขาจะข้นทันที
อ่า
ค่ะเราก็คนเรื่อยๆ
ได้แล้วน้ำแดงข้นๆเลย
ใช่เนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือข้นประมาณนี้แหละ
อื ม อ่าอืมเอาล่ะ
โอเค เรียบร้อย
ฝั่งปลาม้วนเราเป็นไงบ้างได้หรือยัง
ประหยัดจะหมดความร้อน สิบนาทีผ่านไป อุ้ย น่าจะได้แล้วค่ะ
ดูจีนมาก
สังเกตคือปลาก็เนื้อจะไม่ใสแล้วเนื้อขุ่นก็คือสุกแค่นั้นเองนะคะ
ครับ อืม
พร้อมปิดไฟ
เอาล่ะครับ
พร้อมเสิร์ฟได้ทันทีค่ะระวังร้อน
เวลาเสิร์ฟเนี่ยเราต้องเอาไม้กลัดออกใช่ไหมฮะ
จะได้ดูสวยงามใช่ค่ะ
เย้
เยี่ยม
เรียบร้อย
เสร็จแล้วก็เอาน้ำแดงที่เราทำเอง จริงทำง่ายมากเลยนะน้ำแดง ตอนแรกคิดว่ามันมีสูตรพิเศษสูตรลับเฉพาะอะไรสักอย่าง
นะ นั่นสิ ไม่เลยง่ายๆราดเลยนะครับ
ไม่มีเลยนะคะ ราดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราโรยงาดำค่ะสุดท้ายเพื่อความสวยงาม สีสันจะได้ตัดกับเนื้อปลาสีดำตัดกับปลาขาว
แล้วเสิร์ฟกับผักอะไรบ้างครับอาจารย์ซ่า
จริงผักอะไรก็ได้นะคะ ถ้าอาหารจีนส่วนมากก็ต้องหนีไม่พ้นเห็ดใช่ไหมคะเห็ดหอม
อ่า
บรอกโคลีหรือแครอท แต่เราจะเปลี่ยนไปเป็นบล็อกชอย จะไปเป็นหัวลันเตาอะไรจริงๆกันได้หมด
อืม แล้วแต่ชอบเลย
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเมนูของเราอันนี้ก็จะดีต่อคนที่มีอาการกรดไหลย้อน
ค่ะ
แสบร้อนคอหรือหน้าอกรวมถึงเสียงแหบด้วย
อืม ย่อยไม่ค่อยดี อะไรนะคะ
ย่อยไม่ดี <laughs> ช่วงเวลาที่น่าลำบากใจมาถึงอีกแล้วครับอาจารย์ซ่า
ตลอดเลยเวลานี้ไม่ค่อยอยากแต่จำใจค่ะ แต่จิ้มเลยเต็มตัวแล้ว
<laughs> เชิญเลยครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ
เอาเลยฮะเราจะชิมรสชาติของปลาม้วนขิง
ม้วนขิงน้ำแดงค่ะ งากับขิงรวมกัน
อืมอืม
ไม่เผ็ดเลย
กรอบขิง
อืม
หอมปลาก็อร่อย
คือดีทุกอย่าง <laughs> คือจริงๆแล้วขิงเนี่ยดีขิงอ่อนเนี่ยใช่ว่าหนึ่งมันไปดับกลิ่นปลา
ฮะ
ได้ดีไม่รู้สึกถึงคาวปลาเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วรสชาติเขาค่อนข้างอ่อนไม่เผ็ด
เมนูต่อไปทำอะไรครับอาจารย์ซ่า
ต่อไปเราเป็นซุปปู เข้ากับธีมกรดไหลย้อน
อร่อยมากทำง่ายนะครับก็ลองดูได้เลยเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้าจะมาลองดูว่าซุปปูจะเกี่ยวอะไรกรดไหลย้อน แป๊บเดียวครับ
ค่ะ
ต่อ กลับมาชม Healthy Friday กันต่อครับ เมนูที่สองของวันนี้คนที่เป็นกรดไหลย้อน
อืม
ซุปปู
ทำไมต้องทำปูปูแบบ
มันช่วยยังไง ก็ปู แล้วก้ามปูมันไปช่วยอะไร
<laughs>
เนื้อปูไปช่วยอะไร กรดไหลย้อนมันดียังไงครับ
อันนี้ก็คือเมนูเบาๆอะค่ะ ทานง่ายๆ
อ๋อ
ไขมันน้อย แล้วก็ย่อยง่ายแค่นั้นเอง
แต่ทำไมต้องเป็นปู
จริงเป็นอะไรก็ได
เป็นอย่างอื่น้ได้ไหม
ได้อยู่
ที่ไขมันน้อย
ค่ะ ประเด็นคือไขมันน้อยว่างั้นเถอะ
อ๋อ ก็เป็นซุปปูนะครับ แน่นอนก็จะมีนี่เป็นน้ำสต๊อกไก่
อันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่ ค่ะ
นะฮะ เห็ดใช้เห็ดอะไรฮะ
อันนี้เป็นเห็ดหอม เห็ดหอมแห้งที่เราไปแช่น้ำแล้วเราก็หั่นเป็นริ้วๆแว่นๆค่ะ
เห็ดหอมนะฮะ ครับแล้วก็แน่นอน
ปูก็ต้องมีเนื้อปู
เนื้อปูนี่
เราเป็นเนื้อปูสด
แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆอืม
ค่ะ ทำง่ายมาก เริ่มเลย
เริ่มเลยฮะ แน่นอนติดไฟนะครับ
ค่ะ จากนั้นเราก็เอาน้ำสต๊อกไก่นะคะ
ครับ
มาเทลงได้เลยแล้วรอให้เดือด
รอให้เดือด ระหว่างรอให้เดือดถามจารย์ซ่านิดนึง คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่เพื่อนบอกว่ามันปวดแสบปวดร้อนอ่ะ
อืม
แล้วคนที่เป็นโรคกระเพาะฮะ มันก็จะจะปวดปวดแสบใช่ปวดท้องแสบท้องเหมือนกันน่ะ
มีอาการคล้ายๆกันใช่ไหม
มันเหมือนกันไหมครับ
มันคนละโรคแน่นอนค่ะ คนละโรคเลย
จะแสบเหมือนกันไหมฮะ
ใกล้เคียงนะ อาการบางทีจะคล้ายกันแต่จริงๆคนละโรคนะคะ
เหรอ ครับมันต่างกันยังไงพอจะสังเกตยังไงฮะ
เขาบอกถ้าโรคกระเพาะเนี่ยจะแสบหรือปวดประมาณลิ้นปี่หรือท้องช่วงบนหน่อย
ลิ้น ก็แถวๆนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะ กลางลำตัวหรือค่อนข้างใช่ค่ะ
แถวนี้
จริงท้องเนี่ยกระเพาะเราเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูง คนจะคิดว่าอยู่ข้างล่างจริงอยู่สูงอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
ใช่อาจจะตรงกลางลิ้นปี่มีปวดแสบปวดร้อนได้
ครับ อืม
แต่ถ้ากรดไหลย้อนเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะบอกจะแสบข้างบนจนช่วงกลางอก
อ๋อ มาแถวนี้นี่นี่นี่ต่างกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ มันก็จะต่างกันอยู่
อู้แต่มันก็เป็นระยะที่
ก็ใกล้เคียงกัน ถ้าไม่แน่ใจก็หาคุณหมอดีกว่า
อืม ครับ อ่า
นะคะ
น้ำเราเดือดและซุปปูเรา
เดือด อ่า โอเค จากนั้นเราใส่เห็ดหอมของเราได้เลยค่ะ
เป็นเห็ดหอมนะครับ
ค่ะ ลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปูสดของเรานั่นเองค่ะ
เนื้อปูนะฮะ
จากนั้นเราปรุงรสค่ะ ตัวเครื่องปรุงรสของเราซึ่งมีน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันงาค่ะ
เราอัดแน่นไปด้วยเห็ดและปูมาก
เห็ดลอยจ้ะ
ปิดฝาเลยนะครับ
ปิดฝารอสักครู่ค่ะ ระหว่างเรารอปุ๊บเราทำตัวที่ให้น้ำซุปเขาข้น
ทำอะไรต่อฮะ
ก็คือเอาน้ำเปล่าผสมกับแป้งข้าวโพดก่อน
อ๋อ
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเท
เราใช้ แป้งข้าวโพดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กันซ่าพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะ
จากนั้นขั้นตอนต่อไปคือตีไข่นะคะ ก็คือตอกไข่สองฟองของเรา แล้วก็ตีเบาๆนะคะ
เราไม่ได้ตีจนเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนไข่เจียวใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงกับทำไข่เจียวค่ะ แต่ว่าให้เขาเข้ากันว่างั้นเถอะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเทให้เป็นริ้วๆ
อืม
เทผ่านตะแกรงหรือกระชอนไปเลย
แล้ว เทเลยนะครับ อันนี้คือเพื่ออะไรฮะ
ค่ะ เป็นริ้วไข่สวยสวยงามเป็นขาวๆใช่ค่ะไม่ติดกัน
อ๋อ จะได้ ไม่ลงไปเป็นก้อนๆเยอะๆงั้นนะฮะ
นี่เราของเขาเดือดปุดๆนี่เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไข่น่าจะสุกแล้ว ถือว่าเป็นเสร็จพิธี
ทันแทน
เสิร์ฟได้เลยค่ะ
รอยโหย
ใครจะคิดว่าทำง่ายมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซุปปูน้ำแดงใส่ไข่ใส่
ค่ะ
น่ากินมากอะ
น่าทานมากเลยร้อนๆหอมๆเลยทีเดียว
อืม
นี่เราอยู่เยาวราชหรือเปล่า
เออจริงด้วย <laughs> เออ
<laughs> เหมือนเลยแต่ต้องชิมก่อนว่ารสชาติใช่หรือเปล่า
วางอยู่ข้างหน้าเลย อ่ะเชิญเลยครับ
เอาเลยนะคะ เนื้อปูเป็นเนื้อปูเลยทีเดียวดู
โอ้ตักเลยใช่เนื้อปูตรงนั้น
หอม รสชาติแบบเบาๆอะค่ะ ทานง่าย
อืม
ไม่เหม็นคาวปู
อืมกำลังดี
กำลังอะไรเบาๆซะชอบค่ะ
ไม่ได้เค็มเกินไป
ไม่เค็มเกินไปค่ะ
รสชาติของปูเนี่ยยังอยู่
ยังได้อยู่ยังกัดแล้วเป็นเป็นชิ้นปูอยู่เมื่อกี้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบปูที่ที่
เราไม่ได้เศษใช่
เป็นเศษเศษปูนะหรือว่าไม่ได้ต้มนานมากจนแบบหายไป
ค่ะ เราไม่ได้คนจนเละ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเหมือนกันค่ะ
อ่าอันนี้สำคัญ อืมเพราะฉะนั้นนะครับการทำซุปปูเผื่อใน วันไหนอยากจะได้อาหารเบาๆหรือจะเป็นการเริ่มต้นของมื้อเนี่ยดีเลย
ค่ะใช่ ถูกดีเลยเหมาะสมมาก
แล้วก็กรดไหลย้อนใช่ไหมเป็นอาหารที่ย่อยง่าย
ใช่ค่ะก็จะช่วยบรรเทาย่อยง่ายเพราะว่าไขมันต่ำนั่นเอง
ครับ โดยสรุปครับอาจารย์ซ่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่ควรจะเลือกรับประทานอาหารชนิดไหนแบบไหนยังไงครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ อย่าลืมว่าทานอาหารเนี่ยไกลๆจากเวลานอนนิดนึง
ไกลจากเวลานอนอ่า
ไกลๆจากเวลาสักสามชั่วโมงเนี่ยนะคะอย่างน้อยดีที่สุด
อืม ครับ อย่ารอบดึกนะฮะไม่ดี
เออนอกจากนั้นเนี่ยอาหารที่เราเลือกทานมื้อนั้นเนี่ยอาจจะต้องไขมันน้อยถูกไหมคะรสไม่จัดมากไม่เผ็ดมากก็จะดี
ครับ อือหือ ของทอดอะไรเลี่ยงซะ
ใช่
ฮะ
นอกจากนั้นก็ลดบุหรี่
อ๋อ
แอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
หรือกาแฟมากๆนะคะ
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่น้ำหนักเกิน
ครับ
นะคะ เส้นรอบวงเริ่มถามหาเนี่ยอันนั้นต้องออกกำลังกายช่วยได้เยอะเหมือนกัน
<laughs> ฮะ มีผลด้วยนะ
มีผลแน่นอนค่ะ
ครับนี่ก็คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่ดูแลตัวเองแบบนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่เป็นก็อย่านิ่งนอนใจ
ถูก
ดูแลสุขภาพอะไรให้ดีเอาละอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูแลร่างกายด้วยการออกกำลังกายกับคุณบ๊วยและอาจารย์ต้นกันต่อนะครับวันนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันแต่เราสองคนหมดหน้าที่แล้วนะ
เพราะว่าต้องไปทานซุปต่อค่ะ
เออเออเออจริงด้วยงั้นลาเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญนะฮะ
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายในช่วงล่าง
ช่วงล่างนั้นก็คือ เท้า
โอ้โห ตรงเป๊ะเลยอ่านิ้วเรียวงาม
อ้าว อย่าตามนี่ในมุกเราต้องขัดน้องนี่
อะไร อ๋อ โอเค
มันคืออะไร
สะโพก